การประกอบวิชาชีพวิศวกรรม การขอรับใบอนุญาต กฎหมายที่เกี่ยวข้อง มี พรบวิศวะ พศสองห้าสี่สอง มาตรา สี่ ให้ความหมายว่า วิศวกรรม และการประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม มาตรา เจ็ด ผู้จะประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมต้องมีใบอนุญาตจากสภาวิศวกร มาตรา แปด แบ่งประเภทใบอนุญาตเป็นภาคี สามัญ วุฒิวิศวกร และภาคีวิศวกรพิเศษ มาตรา สิบเอ็ด คุณสมบัติของผู้ขอรับใบอนุญาต เช่น จบวิศวกรรมศาสตร์ ไม่มีสัญลักษณ์ต้องห้าม มาตรา สิบสอง อำนาจของสภาวิศวกรในการออกใบอนุญาต มาตรา สิบห้า การต่ออายุใบอนุญาต ข้อบังคับสภาวิศวกร ว่าด้วยเรื่องการรับสมัครและการออกใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม ข้อ สี่ คุณสมบัติทั่วไปของผู้ขอ ข้อ หก เอกสารและหลักฐานที่ใช้สมัคร ข้อ เจ็ด ขั้นตอนพิจารณาและออกใบอนุญาตประกาศสภาวิศวกร ขั้นตอนการรับใบอนุญาตภาคีวิศวกร หนึ่ง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์ สอง ส่งเอกสารประกอบการสมัคร เช่น ใบรับรองการจบการศึกษา บัตรประชาชน และรูปถ่าย สาม ตรวจสอบคุณสมบัติโดยสภาวิศวกร สี่ รองรับใบอนุญาตภาคีวิศวกร การประกอบวิชาชีพตามกฎหมาย กฎหมายที่เกี่ยวข้อง พรบวิศวกร พศสองห้าสี่สอง มาตรา สี่ ความหมายของวิศวกรรมควบคุม มาตรา เก้า มาตรา สิบ ขอบเขตงานที่ต้องมีวิศวกรควบคุม มาตรา สิบเอ็ด และมาตรา สิบสอง คุณสมบัติและประเภทใบอนุญาต ข้อบังคับสภาวิศวกร ข้อ สี่ ภาคีวิศวกรทำงานได้ในขอบเขตที่ไม่ซับซ้อน ต้องมีสามัญหรือวุฒิวิศวกรเป็นผู้ควบคุมหรือรับรอง ข้อ ห้า สามัญวิศวกร ออกแบบ ควบคุม ตรวจสอบงานได้ด้วยตัวเอง ในโครงการระดับกลาง รับรองแบบและเอกสารภายในขนาดงานที่กำหนด ข้อ หก วุฒิวิศวกรทำงานที่ซับซ้อนและขนาดใหญ่ รับผิดชอบและเซ็นอนุมัติโครงการได้ทุกประการ ข้อ เจ็ด ภาคีวิศวกรพิเศษ ทำงานเฉพาะด้านที่กำหนดในใบอนุญาต งานประเภทและขนาดงาน ภาคีวิศวกร งานออกแบบ คำนวณ ควบคุม และตรวจสอบ สามัญวิศวกร ทำทุกงานตามภาคีดังกล่าวข้างต้น วุฒิวิศวกร ทำได้ทุกประเภทงานและทุกขนาด ไม่มีการจำกัด ภาคีวิศวกรพิเศษ ทำงานเฉพาะทางขั้นสูง ตามที่ระบุในใบอนุญาต กับผม นายภานุกูล หมาดำ สาขาการจัดการงานวิศวะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ดี